แล้วก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะครับ ครับน้องปอยปอยนะครับ น้องปอยปอยนะครับ หลานน้อยนะครับ นู่นป้าแก้มอยู่นู่นลูก พาไปหาป้าแก้มนะ ครับวันนี้ก็พาหลานมาประมาณมาสี่คนนะครับ หลานมี1 2 3 4คนนะครับ แล้วก็ลูกสาวอีก1คนเป็น5นะครับ ของวารินเขานะครับ ผมมีที่เล่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ย่าย่าย่ามานี่ลูก ไปแล้วครับ สวัสดีครับผมวันนี้พาหลานน้อยมาเที่ยวนะครับผมน้องปอยปอยน้องปอยสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เล่นนะครับของวารินเขานะครับผมมีที่เล่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ย่าย่าย่ามานี่ลูก ไปแล้วครับที่สนามเด็กเล่นนะครับที่วารินนะครับอุบลราชธานีนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ครับวันนี้ก็พาหลานมาประมาณมาสี่คนนะครับ หลานมี1 2 3 4คนนะครับ แล้วก็ลูกสาวอีก1คนเป็น5อุบลนะครับอุบลราชธานีนะครับ ผม มา ที่สนาม เด็กเล่น แล้วก็น้องปิมปิมนะครับ <laughs> ย่าน้อยนะครับไปนู่นละ สวัสดีครับผมวันนี้พาหลานน้อยมาเที่ยวนะครับผมน้องปอยปอยน้องปอยสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะครับ เล่นนะครับของวารินเขานะครับ ผมมีที่เล่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ย่าย่าย่ามานี่ลูก ไปแล้วครับ ก็ให้ทุกคนชมนะครับ เป็นมีของเล่นให้เล่น เยอะแยะเลยนะครับนี่ครับ พามาเล่นของเล่นนะครับ พาลูกสาวมาด้วยนะครับ นี่ครับน้องปอยปอยนะครับ น้องปอยปอยนะครับ หลานน้อยนะครับ นู่นป้าแก้มอยู่นู่นลูก พาไปหาป้าแก้มนะ บายบายบาย เล่นนะครับของวารินเขานะครับผมมีที่เล่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ย่าย่าย่ามานี่ลูก ไปแล้วครับ ตอนนี้มาที่วารินนะครับ ครับที่รับชมคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ5 คนนะครับ อันนี้นะครับนี่หลานชายนะครับชื่อน้องณดลนะครับณดล bye bye หน่อยลูก นี่นะครับณดลนะครับ ครับตอนนี้ก็พาหลานมาประมาณมาสี่คนนะครับหลานมี1 2 3 4 คนนะครับแล้วก็ลูกสาวอีก1 คนเป็น5อุบลนะครับอุบลราชธานีนะครับผม มา ที่สนาม เด็กเล่นปิ๊มปิ๊มมานี่ bye bye หน่อย ปิ๊มปิ๊ม bye bye หน่อยลูก เขินกล้องนะครับ นี่ครับพามาเล่นของเล่นนะครับพาลูกสาวมาด้วยนะครับ นี่ครับน้องปอยปอยนะครับน้องปอยปอยนะครับหลานน้อยนะครับ นู่นป้าแก้มอยู่นู่นลูก พาไปหาป้าแก้มนะ อุบลนะครับอุบลราชธานีนะครับผม มา ที่สนาม เด็กเล่น ครับตอนนี้ก็พาหลานมาประมาณมาสี่คนนะครับหลานมี1 2 3 4 คนนะครับแล้วก็ลูกสาวอีก1 คนเป็น5ลูกสาวนะครับ เฮีย นี่ไปแล้วนะครับ แล้วก็น้องปิมปิมนะครับ บ๊ายบาย บายบายบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้มาที่วารินนะครับ ครับที่รับชมคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ครับน้องปอยปอยนะครับน้องปอยปอยนะครับหลานน้อยนะครับ นู่นป้าแก้มอยู่นู่นลูก พาไปหาป้าแก้มนะ สวัสดีครับผมวันนี้พาหลานน้อยมาเที่ยวนะครับผมน้องปอยปอยน้องปอยสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ นี่ครับน้องปอยปอยนะครับน้องปอยปอยนะครับหลานน้อยนะครับ นู่นป้าแก้มอยู่นู่นลูก พาไปหาป้าแก้มนะ ครับวันนี้ก็พาหลานมาประมาณมาสี่คนนะครับหลานมี1 2 3 4คนนะครับแล้วก็ลูกสาวอีก1คนเป็น5แล้ววันนี้ก็พาหลานมาประมาณมาสี่คนนะครับหลานมี1 2 3 4คนนะครับแล้วก็ลูกสาวอีก1คนเป็น5บายบายบาย มีย่าน้อยแล้วไปนู่นละ มีย่าน้อยแล้วไปนู่นละ ครับที่รับชมคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ หานะนก นู่นตะแก้มอยู่นู่น พามาเล่นของเล่นนะครับผม เป็นมีของเล่นให้เล่น เยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ลูกสาวนะครับ เฮีย นู่นไปแล้วนะครับ เป็นมีของเล่นให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ก็ให้ทุกคนชมนะครับ มีย่าน้อยแล้วไปนู่นละ อันนี้มาที่วารินนะครับ เล่นนะครับของวารินเขานะครับผมมีที่เล่นเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ไอ้ย่าย่าย่ามานี่ลูก ไปแล้วครับที่รับชมคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ปิมปิมมานี่ bye bye หน่อย ปิมปิม bye bye หน่อยลูก เขินกล้องนะครับ นี่ครับพามาเล่นของเล่นนะครับพาลูกสาวมาด้วยนะครับ นี่ที่สนามเด็กเล่นนะครับที่วารินนะครับอุบลราชธานีนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วก็น้องปิมปิมนะครับ บายบายบาย หานะนก โน่นตะแก้มอยู่โน่น พามาเล่นของเล่นนะครับผม เป็นมีของเล่นให้เล่น เยอะแยะเลยนะครับนี่ครับ5 คนนะครับ อันนี้นะครับนี่หลานชายนะครับชื่อน้อง